COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
อัปเดตข่าวนะครับ เนื่องจาก Elon Musk ก็ออกมาทวิตนะครับ และไอข้อความบทกวีของจีนเนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบ Dogecoin กับ Shiba Inu เลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปด้วยกัน ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เราก็น่าสนใจมากๆเลย Elon Musk ได้ทวิตนะครับ เป็นภาษาจีนนะ ผ่านทวิตเตอร์นะครับ ของ Elon Musk เขาก็ได้อัปเดตนะครับว่า สิ่งที่เขาโพสต์เนี่ย มันน่าสนใจนะครับ ผู้คนเนี่ยรู้สึกงงงวยนะ แต่เมื่อมีการตีความนะครับ แล้วก็ข่าวเนี่ยเอาไปตีความต่างๆเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าไอ้บทกวีเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับ Shiba Inu กับ Dogecoin เลยก็ว่าได้นะครับ ในบทกวีเนี่ยก็มีบทกวีจีนนะครับ ที่พาดพิงถึง Seven Step Poem นะครับ หรือเรียกกันว่าบทกวีเจ็ดเก้า นะครับ บทกวีเจ็ดเก้านะ ซึ่งบางคนเชื่อว่าบทกวีเจ็ดเก้าเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับ Shiba Inu กับ Dogecoin แน่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ nonsense นะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ แต่เราไปติดตามตัวบทกวีและเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่าว่า เอ้ย ทางข่าวนะครับ แล้วก็ทาง Elon Musk อ่ะ มันจะมี sense นะครับ ใกล้เคียงกันหรือเปล่า หรือการตีความเนี่ย เกี่ยวกับ Dogecoin กับชิบะเนี่ย จะมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่า บทกวีอันนี้นะครับ ชื่อชาวพินะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งราชวงศ์เว่ยนะครับ น่าจะสะกดอย่างนั้นนะ ราชวงศ์เว่ย เริ่มสงสัยในตัวของชาวชาวจีนะครับ ชาวจีเป็นน้องนะครับ น้องชายที่ชาญฉลาดของเขานะครับ และก็บังคับให้ชาวจีเนี่ยเขียนบทกวีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพวกเขานะครับ ดังนั้นหลังจากที่ได้ยินบทกวีเจ็ดเก้าชาวผีนะครับ ก็รู้สึกซาบซึ้งใจมาก และตัดสินใจที่จะไว้ชีวิตของน้องชาย แม้ว่าชาวจือถูกลดตำแหน่งในภายหลังก็ตาม เมื่อเห็นครั้งนี้นะครับ คนก็เลยเอาไปตีความว่า เอ้ย ตอนนี้ Shiba Inu เนี่ยแซง Dogecoin ไปแล้ว ดังนั้น เป็นไปได้ว่าบทกวีนี้จะมีการ เกี่ยวข้องกันกับที่ Elon Musk ออกมาทวีตนั่นเอง ฉะนั้น ก็เห็นนะครับว่าตอนนี้ Elon Musk ก็มีความโกรธเกรี้ยวนะครับ บรรดาแฟนๆเหรียญ Shiba Inu หลังจากทวีตว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหรียญ Shiba Inu นั่นเองนะครับ ฉะนั้น อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเหรียญ Shiba Inu เนี่ย ตัวจริง Elon Musk จะเป็นคนถือหรือไม่ถือ ส่วนตัวผมผมไม่เชื่อนะครับ ส่วนตัวผมผมไม่เชื่อ อ่ะ ใครเชื่อ นะครับ กดหนึ่งเลย นะครับใครไม่เชื่อกดสองสิ่งที่ Elon Musk พูดเป็นความจริง ส่วนตัวผมผมไม่เชื่อนะครับลองคิดดูง่ายๆว่าคนที่รวยระดับนั้นเป็นนักธุรกิจทำไมจะไม่ถือนะครับหยอดเงินไปเท่าไหร่เองนะครับได้เงินมาเท่านั้นทำไมจะไม่ถือยกเว้นจะไปเล่นสาย ฟิวเจอร์ นะครับอันนั้นเอาว่ากันอีกทีนะ แต่ผมบอกเลยว่าทำไมจะไม่ถือถ้าเกิดคุณเล่นสองทางทั้งฟิวเจอร์ทั้ง spot ยังไงคุณก็ได้ ดังนั้น Elon Musk ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ไม่บอกเราและยังไม่เปิดเผยกับสื่อเท่านั้นว่าเขาถือเหรียญและครอบครอง Shiba Inu นั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้มีข่าวนะเกี่ยวกับบริษัทเทสลาอาจจะมีการรับเหรียญ Shiba Inu มาใช้ในการใช้จ่ายในบริษัทเทสลานั่นเอง ดังนั้นเรื่องนี้นะครับเราต้องติดตามกันต่อไปและถ้าเกิดผมอัปเดตแล้วผิดพลาดอะไรไปนะครับขอประทานอภัยด้วยเพราะผมอัปเดตเร็วถ้ามีข่าวมาแก้ตอนหลังนะครับว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอม ก็ว่ากันอีกทีนะครับก็เราจะค่อยๆอัปเดตติดตามข่าวนะครับดูกันต่อไปเพราะตอนนี้ Shiba Inu เนี่ยข่าวปลอมเยอะมากนะครับและก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไป ว่าเหรียญนี้ว่าเป็นเหรียญกาวหรือเหรียญที่ มันไม่มีมูลค่ามันไม่เห็นขึ้นเลย ผมบอกอย่างนี้นะ ว่ามันมีโอกาสขึ้นเยอะเพราะรายใหญ่ก็พยายามที่จะเข้ามาเล่นเยอะมากๆครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะใน Line กลุ่มเนี่ยฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับและก็ช่วยท่านในการลงทุนเรามีกลุ่ม Shiba Inu นะครับลองเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับทักเข้ามาที่เพจโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดปุ่มติดตามนะครับเราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้